ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชอาจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 1 มิถุนายนถึงวันที่ 15 มิถุนายนปี 2565 นะคะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีมีนนะคะเกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 14 เมษายน ก็ชาวราศีมีนท่านใดนะคะ ที่ฟังอยู่ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสับไพ่นะคะสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ นะจักรราศีหรือว่า 12 ภพนะคะ 2 ค่ะ 3 4 5 6 7 ค่ะ 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะคำทำนายนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะว่าเป็นดวงชะตาของท่านใดถ้าหากว่าใครฟังแล้วก็รู้สึกว่าต้องการคำทำนายหรือคำแนะนำแนวทางแบบยิปซีโค้ดนะคะผ่านไพ่สอบถามเข้ามานะคะที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์ค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าหน้าไพ่ชาวราศีมีนนะคะในช่วงระยะเวลานี้เป็นอย่างไรนะ ท่านใดที่สนใจในเรื่องการเรียนรู้การทำนายดวงชะตานะคะแบบไพ่ยิปซีในหลักการของอาจารย์ที่เรียกว่ายิปซีโค้ดนะอาจารย์จะให้เทคนิคของโค้ชค่ะในการ ให้คำแนะนำผ่านไพ่แล้วก็เป็นการใช้คำพูดแบบพลังบวกนะคะไม่ต้องกังวลนะสบายใจได้ค่ะเรื่องติดโกงติดกรรมไม่มีเพราะอาจารย์จะให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันไปหาอนาคตนะคะเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอดีตนะคะเพราะว่าอดีตเป็นตัวกำหนดปัจจุบันแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวกำหนดอนาคตของตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเทคนิควิธีการหลายอย่างท่านใดที่สนใจเทคนิคของอาจารย์ในการทำนายดวงชะตาก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่ช่องทางไลน์แอดดวงพยากรณ์นะ โอเคค่ะและนี่คือหน้าไพ่ชาวราศีมีนที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนแต่ก่อนอื่นค่ะท่านที่เข้ามาติดตามอาจารย์ใหม่ๆเนี่ยขอให้ทุกคนนะคะเรียนรู้ไปด้วยกันว่าชาวราศีมีนเนี่ยเขาเป็นชาวธาตุอะไรแล้วก็ไพ่ประจำราศีคืออะไรชาวราศีมีนคะคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำนะน้ำคือยังไงคะน้ำคือมีความใจเย็นแน่นอนเนาะน้ำเนี่ยปรับตัวเก่งน้ำใจเย็นอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนไหวแบบนี้เลยนะแล้วก็เข้ากับทุกคนได้ง่ายปรับตัวเก่งและเป็นคนเก็บรายละเอียดเพราะเวลาที่น้ำไปในทิศทางไหนเขาก็จะกวาดเรียบเลยนะปรับตัวเก่งเก็บรายละเอียดเก็บความรู้สึกนี่คือความเป็นน้ำเนาะและไพ่ประจำราศีค่ะไพ่เดอะมูนนะคะถ้าไพ่เดอะมูนบอกเลยนะคุณนะคะชาวราศีมีนจะเป็นคนที่ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาคิดวิเคราะห์มากมายหลายอย่างกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว ด้วยความละเอียดรอบคอบด้วยความระมัดระวังด้วยความแบบใส่ใจในทุกขั้นตอนอะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่ปล่อยผ่านนะเก็บมาคิดทบทวนมากมายเต็มไปหมดระวังในเรื่องความคิดนะถ้ามากเกินไปจะกลายเป็นคนวิตกกังวลได้นะคะนี่ความเป็นไพ่ประจำราศีแล้วก็ธาตุกำเนิดค่ะและในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนตัวตนคุณได้ไพ่ Hanged Man ถ้าไพ่ Hanged Man นะมานะบอกเลยนะชาวราศีมีนคะช่วงระยะเวลานี้ในครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนหากว่าท่านใดเนี่ยกำลังมีไอเดียโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่จะลงมือทำในเรื่องของการงานการกระทำรอจังหวะหน่อยนะเพราะว่าบางทีเนี่ย Hanged Man เนี่ยบอกเลยค่ะแกนของไพ่คือรอจังหวะรอโอกาสอะไรบางอย่างที่มันใช่มากกว่านี้แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะแต่คุณต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกห้ามทำแล้วทำไม่ได้เลยเช็คให้ชัวร์ให้ชัดเจนถ้าคุณรอบคอบในทุกมุมแล้วแต่เชื่อนะคะว่าชาวราศีมีนเนี่ยเขาจะรอบคอบอยู่แล้วเขาจะละเอียดอยู่แล้วถ้าอะไรที่มันดูแบบสุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาจะไม่ทำเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอจังหวะรอโอกาสดูข้อมูลรายละเอียดให้ชัดเจนแล้วค่อยตัดสินใจลงมือทำเพราะว่า Hanged Man เนี่ยเหมือนกับว่ารอนะ แต่ใครบางคนถ้านอนห้อยหัวแบบนี้คงพับขาแบบนี้ไม่ได้หรอกถูกป่ะมันก็ทรมานใช่ป่ะแต่เขารอแบบไงคะรอแบบรู้ว่ามีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตแบบมีเป้าหมายอะ รอแบบมีเป้าหมายว่าจะต้องทำอะไรหลังจากนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของคุณการรอคุณต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตำแหน่งเรื่องของการงานการกระทำคุณได้ไพ่8ถ้วยถ้าไพ่8ถ้วยมาบอกเลยค่ะสถานการณ์ในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความเหนื่อยๆอยู่บ้างนะที่ต้องทำอะไรเพียงคนเดียวหรือว่ามีการเดินทางไปทำนั่นทำนี่มากมายหลายอย่างแต่บางครั้งไปคนเดียวไปแบบตามลำพังแล้วดูเหนื่อยล้ากับสิ่งที่กำลังทำอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรทำในเวลาเนี้ยบางทีถ้ามันยังไม่ใช่จังหวะเนี่ยก็ไม่ต้องไปเร่งมันนะคะค่อยๆศึกษาค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆลงตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสมัครงานการติดต่องานโปรเจกต์ต่างๆหรือผลงานต่างๆที่เรานำเสนอไปอ่ะผลลัพธ์อาจจะยังไม่เกิดขึ้นทันทีในช่วงครึ่งเดือนแรกแต่ครึ่งเดือนหลังก็ไม่แน่ค่ะเพราะว่าโดยระยะเวลาของไพ่ Hanged Man เนี่ยประมาณ 9-15 วันเนาะทีนี้ค่ะพอมีความเหนื่อยปุ๊บเนี่ยคุณมีไพ่ The Love มาเป็นเรื่องของความลังเลอีกเป็นเรื่องของอารมณ์ที่ไม่นิ่งอีกคือความเหนื่อยมันก็นำมาสู่ความแบบอารมณ์แปรปรวนนะนะนี่คือไพ่ธาตุลมด้วยนะอารมณ์ไม่นิ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับคนในบ้านเดียวกันอย่างเงี้ยบางทีแบบอารมณ์ปั่นป่วน เรื่องงานก็เหนื่อยมาแล้วมากลับถึงบ้านต้องเจอคำพูดเจออารมณ์เจอความรู้สึกแบบนี้อีกมันเลยทำให้เราอารมณ์เสียได้เนาะคือจริงๆแล้วคนธาตุคนราศีมีนเนี่ยเขาค่อนข้างเก็บอารมณ์อยู่แล้วแต่พอเก็บมากๆเข้าบางทีก็ระเบิดได้เหมือนกันก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะเรื่องของอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเรื่องของความเหนื่อยล้าเนี่ยค่ะให้วางแผนเรื่องของการงานก่อนแล้วกันค่ะดูจังหวะอะไรบางอย่างเพราะอาจารย์เชื่อว่าการดูจังหวะ การทำอะไรในจังหวะที่มันใช่อะความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้มากกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรแบบตามคนอื่นทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปโดยไม่รอบคอบเนี่ยทุกอย่างมันก็ไม่ได้เกิดผลลัพธ์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูจังหวะวางแผนดีๆแล้วลงมือทำดีๆเนี่ยอาจารย์มองว่าสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยมันเกิดผลลัพธ์แน่นอนอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนมิถุนายนก็ได้3ถ้วยคือความสำเร็จมีผู้คนให้การต้อนรับช่วงต้นเดือนอาจจะไม่โดดเด่นแต่กลางเดือนเนี่ยดูแล้วมีนัยยะที่ดีในเรื่องความสำเร็จด้านการงานการกระทำรออยู่ต้นเดือนอาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะต่อไปเรื่องของรายรับรายได้กันหน่อยนะคะสิ่งที่คุณ รับมาก็ได้นะ The Fool เนี่ย ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในเรื่องของรายรับก็ยังไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะคะแต่ก็มีเข้ามาได้คุณแบบพอใช้จ่ายคล่องตัวอยู่เนาะรับมาก็จ่ายไปแบบนี้ค่ะแต่ไม่ได้โดดเด่นนะเพราะสังเกตว่า The Fool เนี่ยเขาจะถือถุงเงินใบเล็กๆไม่ได้มาเป็นกอบเป็นกำแต่ก็มาให้คุณได้ใช้จ่ายอะคล่องตัวรับมาก็มีรายจ่ายต่อไปแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้น The Fool คืออิสระมีความสุขกับเงินที่ได้รับไม่ได้มีความทุกข์อะไรเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่ามันมีมากจนเป็นเงินเก็บอะไรมากมายแต่ก็คือมีใช้จ่ายตามสมควรในสิ่งที่มันเป็นอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะที่ทางรายจ่ายก็มีอยู่นะก็ยังกังวลอยู่เป็นภาระหน้าที่หรือว่าต้องดูแลคนในครอบครัวค่ะหากคิดทำอะไรเพิ่มเติมสามารถทำได้เนาะในเรื่องของการเงินรายรับรายได้ลงทุนได้การติดต่อกันเข้าหาผู้คนเนี่ยเมื่อคุณดูแล้วจังหวะโอกาสบางอย่างมันใช่เนี่ยการที่เราจะเข้าไปคุยอะไรกับใครเนี่ยอาจจะเป็นช่วงกลางๆเดือนเนี่ยอาจารย์ว่ากลางเดือนไปแล้วเนี่ยคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการงานและ การเงินเพราะสามถ้วยมาเป็นเรื่องความสำเร็จอัศวินไม้เท้ามาเป็นเรื่องของการวิ่งเต้นอะไรและประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นกลางเดือนดูแล้วมีทิศทางที่ดีแต่ช่วงต้นเดือนอาจจะต้องแบบรอจังหวะแล้วก็ศึกษาอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมีความเข้มข้นในองค์ความรู้มากขึ้นไม่ใช่ว่ารอแบบชิลไม่ทำอะไรเลยอย่างนั้นก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะคุณมีตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งความลับในใจเป็นสี่ดาบเนี่ยอย่าชิลมากนะชิลมากจะกลายเป็นคนแตะเบรกชีวิตเนาะทีนี้ต่อไปดูเรื่องของความรักกันหน่อยนะคะความรักคนมีคู่ค่ะได้ไพ่6ถ้วย6ถ้วยคืออะไรคะ6ถ้วยได้หมายถึงว่าในช่วงระยะเวลานี้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักอยู่ในช่วงเวลาของการช่วยเหลือซึ่งกันและการประคับประคองกันต่างฝ่ายต่างแบ่งรับแบ่งสู้ว่า ต้องการคำแนะนำแบบไหนอย่างไรเราให้แบบไหนอย่างไรได้บ้างกับคนรักของเราในการที่จะช่วยกันพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย6ถ้วยเป็นเรื่องของความใส่ใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันคนโสดล่ะคะคนโสดก็จะมีใครบางคนเดินทางมาหานะอาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากต่างประเทศมาจากต่างแดนมาจากทางไกลนะเป็นเรื่องของการเดินทางมาหาแล้วก็มาพบกันหรือตัวคุณเนี่ยค่ะมีการเดินทางเคลื่อนตัวออกไปพบคนรักในต่างแดนเหมือนกับว่าตอนนี้ทุกอย่างมันโล่งขึ้นมันสบายใจมากขึ้นคุณก็มีการเดินทางแต่อย่างที่บอกค่ะว่าแฮงแมนมาเนี่ยบางทีมันติดขัดไงคือมันไม่ได้ทันทีกลางเดือนอาจจะมีผลลัพธ์ในเรื่องของความรักที่ เป็นรักจากการเดินทางก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนรักนะคะแต่ต้นเดือนดูแล้วยังไม่ใช่กลางๆเนี่ยมีโอกาสแน่นอนนะเพราะว่าเป็นไอ้อัศวินไม้เท้ามาในตำแหน่งคนรักนะคะคนโสดแต่ตัวตนเป็นแฮงแมนช่วงนี้คือรอแบบชิลๆหน่อยอย่าไปใจจดใจจ่อจดจ้องคาดหวังแบบนี้ไม่ได้นะต้องแบบทำใจสบายๆเหมือนคนนอนห้อยหัวแล้วแบบรู้ว่าโอกาสอะไรบางอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นไม่ได้รอแบบสิ้นหวังแต่รอแบบมีเป้าหมายแบบนี้ค่ะเนาะ ต่อไปเรื่องสุขภาพร่างกายและก็สิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะเรื่องไมเกรนปวดหัวโรคเครียดคือบางทีเราจดจ่อรอคอยกับผลลัพธ์ต่างๆค่อนข้างสูงอ่ะคาดหวังไว้เยอะแล้วมันไม่ได้ตามนั้นน่ะคุณก็จะเกิดอาการแบบเสียเซลล์มากแบบมันเสียความรู้สึกเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่ากลางๆเดือนเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ดีแต่ต้นเดือนบอกเลยว่าไม่โดดเด่นเนาะ ระวังเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องโรคปวดหัวหรือไม่ก็อาการเหนื่อยล้าต่างๆจากการเดินทางนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึก เบรกตัวเองกับความรู้สึกข้างในใจนะสี่ดาบอยู่ในตำแหน่งความลับในใจบางทีเรื่องงานเราเหนื่อยเนาะเดินทางอ่อนล้าและไปเจอความวุ่นวายอารมณ์คุณอาจจะปั่นป่วนจนแบบว่าอะไรจะเกิดก็เกิดปล่อยให้ทุกอย่างมันไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแบบนี้คือการเป็นคนแบบเบรกกับตัวเองไปเลยเนี่ยในใจเรารู้สึกแบบนั้นนะแต่ใดๆก็ตามนะต่อให้คุณเบรกคุณจะพักแค่แป๊บเดียวเพราะตำแหน่งความสำเร็จมันก็ยังเป็น3ถ้วยอยู่ก็ยังว่าจะมีอะไรบางอย่างที่ดีๆนะคะ The Sun นะอย่าลืมว่าพอคุณมีความสำเร็จแล้วทุกอย่างมันจะมี ทั้งเรื่องดีและไม่ดีมันจะปะปนกัน The Sun จริงๆเป็นไพ่ที่ดีนะคะแต่ไปอยู่ในตำแหน่งอริคือเราสำเร็จเราโดดเด่นแต่สิ่งที่โดดเด่นทำให้เราอึดอัดใจอ่ะอึดอัดใจไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องเร่งกับชีวิตนะคะดูจังหวะอะไรที่ใช่ก็ทำตามสเต็ปตามขั้นตอนของตนเองเนาะเพราะท้ายที่สุดแล้วมันจะมีทิศทางเหมือนกับมันจะมีช่องทางให้เราได้เห็นน่ะได้ลงมือทำนะคะแล้วก็ความสำเร็จมานะคะแต่ว่าไม่ใช่ชิลจนแบบไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคือรอแบบรู้ว่าต้องทำอะไรแบบมีเป้าหมายไม่ใช่รอแบบสิ้นหวังนะต้องบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ทิศทางในช่วงกลางๆเดือนมีโอกาสที่มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีสื่อสารทางไกลก็มีโอกาสนะคะและนี่คือดวงชะตาของชาวราศีมีนที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์ส2คอร์ส2ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็น1เหรียญ1ถ้วย1ดาบ1ไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ